ทำ ที โอ อาร์ ครั้งแรกเมื่อปี ห้าเก้า นะฮะ เอ่อ แต่ว่าการประมูลเนี่ย ถูกยกเลิกไปนะฮะในปี หกสิบ แล้วก็กลับมาทำใหม่ ก็คือว่าทางสายใต้เนี่ยเป็นการทำทางเส้นเดียวนะครับ เพราะว่าทางเก่ามีอยู่แล้ว มันเป็นทางคู่นะครับ แต่ว่าเป็นทางข้างเดียว ส่วนสายเหนือเนี่ยเป็นการทำทางคู่สองข้างเลยนะครับ เป็นการเริ่มเปิดทางใหม่เลย ซึ่งจะถามว่าอะไรยากหรือง่ายกว่ากันเนี่ย ผมมองว่าสายใต้เนี่ยยากกว่าสายเหนือนะครับ ซึ่งตรงนี้เอ่อก็มีปัญหาอย่างหนึ่งว่าผู้สังเกตการณ์เนี่ยควรจะต้องดูเรื่องของความคุ้มค่าด้วย โดยหลักเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความโปร่งใส เพราะว่าโปร่งใสเนี่ยมันโปร่งใสครับ เพราะว่า มันมีเงินที่อยู่โดยที่ไม่ต้องผ่านการประมูลแล้วนะครับ
น่าสนใจนะที่ท่านอาจารย์เปิดประเด็นเรื่องคำว่าหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องที่โปร่งใส แต่สิ่งที่มันเกิดคู่ขนานกันก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าของเงินที่ทำไปนะครับ
ยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนเลยที่มันมีการเปิดเป็น international bid นะ
อืมครับ
ของเราเนี่ยงานแรกที่เปิดระบบที่สำคัญที่สุดก็คือ อี ที ซี เอส ก็คือ European Train Control System ก็คือระบบควบคุมรถทางไกล ที่จะทำให้รถทุกคันเนี่ยทุกขบวนมีความปลอดภัย
แทนที่จะให้ระบุว่าเลือกผลิตภัณฑ์เดียวนะฮะ สองผลิตภัณฑ์ สามสัญญา ก็ตกลงเลือก เข้ามา สอง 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 ลงเป็นหกนะฮะ สมมุติว่าเกิดทั้งหกอันเนี่ย เกิดจะต้องรักพี่เสียดายน้อง เอามันทั้งหมดทั้งหกสัญญาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ อี ที เอส จะต้องเป็นทั้งหมดหก ผลิตภัณฑ์นะฮะ ไล่ไปเลย แล้วมันจะเก็บไอ้ spare part ยังไง ที โอ อาร์ เนี่ยเพิ่ม ไอ้สิ่งที่มันไม่ควรจะต้องสร้างเนี่ยเข้าไปเยอะนะครับ
หลายๆครั้งอย่างนี้นะผมก็เห็นมีหลายท่านเช่นบอกว่าทำไมมันต้องเป็นทางคู่ บางที่อาจจะแค่ทางเดี่ยวก็ได้
อือฮึ
เพราะทางเดี่ยวมันมีแค่นี้เองอะทำไมเราต้องไปสร้างทางคู่เราก็อาจจะมีทางคู่แล้วต่อด้วยทางเดี่ยวแล้วก็ทางคู่อีกก็ได้
จำเป็นอย่างยิ่งที่รถไฟจะต้องเตรียมนะฮะรับโครงการเหล่านี้โดยการจัดเตรียมบุคลากรที่จะต้องมาดูแลโครงการนี้นะฮะ อีกจำนวนมากเลยนะฮะแล้วตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่รถไฟจะต้องมาให้บริษัทใหญ่ๆมาจัดทำแล้วดูว่าโอ้มันง่ายดีนะโครงการพวกนี้ให้บริษัทใหญ่ๆจัดทำไปเลยโยนไปเลยสุดท้ายแล้วโครงการต่างๆที่เตรียมเข้ามาอีกคุณจะทำยังไง
เราต้องการบุคลากรจำนวนมากที่จะเข้ามาช่วยทำงานให้ได้ก็เข้ามาช่วยกันทำงานนะก็คือถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ในการที่จะเข้ามาช่วยดูแลหน่วยงานของรัฐให้ใช้งบประมาณเนี่ยนะอย่างระมัดระวัง
ผมจริงๆแล้วผมในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับที่กรุณาสละเวลานะครับ ว่าโดยรวมๆปีๆหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเราประหยัดเงินเพราะการทำงานของผู้สังเกตการณ์เนี่ยตก หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีเลยนะครับในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากเลยโครงการรถไฟทางคู่ที่เราพยายามพูดกันเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของ การป้องกันคอร์รัปชันป้องกันการรั่วไหลการโกงบ้านกินเมืองอย่างเดียวหรอกครับแต่มันเป็นเรื่องของความคุ้มค่า แล้วเราคนไทยก็จะต้องใช้บริการกับสิ่งเหล่านี้ไปอีกหลายสิบปีอาจจะเป็นร้อยปีไปอีกนานมากเลย